ข้อนี้นะคะครูถามว่าครูให้เลขมา 6.379 ค่าของตัวเลขที่ครูขีดเส้นใต้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ครูขีดเส้นใต้ที่เลข 3 ถามคำว่ามีค่าแสดงว่าค่าของมันเลย ค่าของมันก็อย่างเช่น ถ้าเป็นเลข 3 ตัวนี้มันทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นักเรียนอาจจะคิดยากนิดนึง ดังนั้นครูจะยกตัวอย่างสมมติว่าเป็น 107 ไม่เอาดีกว่า 127 ถามว่าเลข 1 มีค่าเท่าไหร่ เลข 1 ก็จะมีค่า 100 เลข 2 ก็จะมีค่า 20 เพราะอยู่ในหลัก 10 ถัดไปเลข 7 ก็จะมีค่า 7 เพราะมันอยู่ในหลักหน่วย เวลาเอามารวมกันมันก็จะกลายเป็น 127 ดังนั้นถามว่าค่าประจำหลักของตัวเลขอื่นๆล่ะนักเรียนยังจำได้อยู่ไหม อันนี้ค่าประจำหลักของหลักร้อยก็คือ 100 ค่าประจำหลักของหลัก 10 ก็คือ 10 100 ครูเปลี่ยนนิดหนึ่งนะ ค่าประจำหลักเป็น 10 กำลัง 2 ส่วนเลข 7 เนี่ยมันอยู่หลักหน่วย ค่าประจำหลักของมันก็จะลดตามลำดับ อันนี้ 10 กำลัง 2 10 กำลัง 1 อันนี้ก็ 10 กำลัง 0 อันนี้คือทำไมครูต้องพูดถึงค่าประจำหลัก เพราะว่าค่าของตัวเลขที่ครูขีดเส้นใต้มันคือการเอาตัวเลขตัวนั้น มาคูณกับค่าประจำหลัก นั่นก็แปลว่าถ้านักเรียนอยากได้ค่าของตัวเลขใดๆ นักเรียนจะต้องรู้ว่าค่าประจำหลักของเลขนั้นมันคืออะไร หลักร้อยเนี่ยค่า101เรารู้ง่ายๆเลยหลัก10ก็เหมือนกันหลักหน่วยก็เหมือนกัน แล้วถ้าเป็นทศนิยมแบบที่เห็นในโจทย์นี้ นักเรียนยังจำค่าประจำหลักได้อยู่ไหม ก็ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 มันก็จะลดลงมาจากพวกนี้นะ อันนี้หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 มันคือต่อมาเลย ดังนั้นจากที่เป็นเลข 10 นะ อันนี้ 10 กำลัง 0 จะกลายเป็น 10 กำลังลบ 1 หรือถ้าสมัยประถมของนักเรียน นักเรียนจะเขียนเป็นทศนิยมตำแหน่งค่าตำแหน่งที่ 1 ค่าประจำหลักเป็น 0.1 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ค่าประจำหลักเป็น 0.01 ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 เป็น 0.001 ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าสมัยมัธยมที่นักเรียนมาเรียนกับครูเนี่ย ครูจะไม่ได้ให้เขียน 0.01 0.001 แต่ครูจะเขียนเป็น 10 ยกกำลัง 10 ยกกำลังลบ 2 10 ยกกำลังลบ 3 และทีนี้ในโจทย์ข้อนี้ก็ยังไม่มีที่เป็นยกกำลังติดลบแบบนี้อีก เพราะว่าครูเปลี่ยนรูปจาก 10 ยกกำลังลบ 1 ครูเขียนเป็นเศษ 1 ส่วนด้วย 10 จาก 10 ยกกำลังลบ 2 เป็นเศษ 1 ส่วน 10 กำลัง 2 และ 10 ยกกำลังลบ 3 เป็นเศษ 1 ส่วน 10 กำลัง 3 ตามลำดับแบบนี้นะนักเรียน ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 แน่นอนว่าตำแหน่งที่ 4 ก็ 1 ส่วน 10 กำลัง 4 ข้อนี้จากสูตรของมันค่าของมันคือเอาตัวเลขมาคูณกับค่าประจำหลัก ดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ซึ่งมันก็คือเลข 3 ตัวเนี้ยก็มาคูณกับค่าประจำหลักทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็คือ 1 ส่วน 10 กำลัง 1 แต่ว่าปกติแล้วกำลัง 1 จะไม่นิยมเขียน ดังนั้นก็ลบมันออกก็จะได้ข้ององู และถัดไปถ้าเกิดว่าครูเปลี่ยนคำถามเป็น 6.379 มีค่าประจำหลักเท่าใดตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะเอาแค่เลขนี้ ซึ่งก็คือเลข 9 เนี่ยค่าประจำหลักอย่างที่ครูบอกไปแล้วดูไล่ตามตัวนี้ได้เลยค่าประจำหลักก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 3 จะเป็น 10 ยกกำลังลบ 3 หรือเศษ1ส่วน10กำลัง 3 นักเรียนก็ต้องเลือกคำตอบที่เป็นตัวนี้ จะเห็นว่าช้อยกอไก่กับขอไข่เนี่ยครูพยายามโยงไปที่ค่าประจำหลักเผื่อนักเรียนบางคนจำสับสนนิดนึงซึ่งถ้าถามว่ามีค่าเท่าไหร่นักเรียนจะต้องดูด้วยว่ามันมีตัวเลขตัวนี้ไหมถ้ามีก็คือมีสิทธิ์ถูกดังนั้นถ้าเราจำได้เราจะเหลือสุ่มแค่คอควายกับงองู สำหรับโจทย์ข้อ1นะไม่ใช่หมายถึงตัวนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติม ต่อกันที่ข้อที่2นะคะข้อที่2นี่ง่ายมากถามว่ามีค่าตรงกับทศนิยมใดอันนี้มันเป็นรูปการกระจายของทศนิยมนักเรียนก็แค่เอามารวมกันหนูก็จะได้ทศนิยมตัวนั้น4คูณ10มันได้40แล้วก็5คูณ1ส่วน10มันได้เป็น5ส่วน10ซึ่งก็คือ 0.5 ดูตามตัวนี้ก็ได้นะนักเรียนอันนี้มันคือค่าประจำหลักของทศนิยมตำแหน่งที่1ดังนั้นไอ้นี่ก็จะเป็นตัวที่อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่1ข้อนี้ครูก็เลยเปลี่ยนก็ได้เขียนคำตอบเลย40 4มันอยู่หลัก10ก็จะมีเลขหลัก10หลักหน่วยมีไหมค่าประจำหลักของหลักหน่วยมันก็คือเลข1ซึ่งมันไม่มีดังนั้นก็กลายเป็น40เลยแล้วก็ใส่จุด ตัวนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่1มีเลข5ดังนั้นอันนี้ใส่5แล้วก็ ทศนิยมตำแหน่งที่2มีไหมไม่มี อันนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่3ดังนั้นที่2ไม่มีใส่0ที่3มีก็คือเลข6หนูก็จะได้คำตอบเป็น 40.506 หรือถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนก็แค่เปลี่ยนตัวเลขตามที่ครูพูดในตอนแรกก็คือเอามาหาค่าทีละค่าแล้วก็รวมกัน4คูณ10ได้40บวกกับ5คูณเศษ1ส่วนด้วย10มันคือ5ส่วน10แล้วก็บวกกับ6คูณเศษ1ส่วนด้วย10กำลัง3มันจะกลายเป็น6ส่วนด้วย10กำลัง3คือ10คูณกัน3ครั้ง10คูณ10คูณ10ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1,000 แล้วนักเรียนก็ค่อยมาคิดว่าถ้าเป็นทศนิยมมันจะเป็นเลขอะไร5ส่วนด้วย10มันคือ 0.5 6ส่วนด้วย 1,000 คือ 0.006 ทศนิยมตำแหน่งที่3ดังนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบแบบเดียวกันคือ 40.506 ซึ่งวิธีนี้ครูไม่แนะนำเพราะมันช้ามากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดวิธีที่คิดแบบนี้นักเรียนก็ทำวิธีช้าๆก็ได้ขอแค่ได้คำตอบ ต่อกันที่ข้อที่3นะคะข้อที่3เป็นการบวก ลบ อันนี้เป็นการบวกเราดูที่เครื่องหมายตัวแรกตัวนี้ เครื่องหมายที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขซึ่งมันเป็นการบวกของตัวเลข2ประเภทคือจำนวนที่เป็นบวกและจำนวนที่เป็นลบ ทั้ง2จำนวนเป็นทศนิยม สิ่งที่นักเรียนจะต้องดูคืออะไร คือมันเอามาบวกกันดังนั้น นักเรียนก็คิดว่ามันเป็นหนี้หรือมีตังค์ ถ้าไม่มีติดลบถือว่ามีตังค์ อันนี้มีเงินเนาะ ส่วนอันนี้มีติดลบ อันนี้จะเป็นหนี้ ตังกับหนี้เวลาเอามารวมกัน มันก็จะหักล้างกัน ดังนั้นเวลาที่นักเรียนไปทดในข้อนี้นักเรียนจะต้องทด โดยการเอาตัวเลขมาลบกัน คำว่าหักล้างก็คือลบกัน เอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ลบด้วยตัวที่น้อยกว่า หนูก็จะได้เป็นเลข อ้าว ลบผิดตำแหน่ง อันนี้จะได้เป็น 3.0 และเวลาที่จะตอบดูนิดนึงว่าระหว่างหนี้กับเงินอะไรมากกว่ากัน ซึ่งข้อนี้เงินมากกว่า ก็เลยตอบเป็นบวกกอไก่ แต่ถ้าหนี้มากกว่าเมื่อไหร่หนูจะต้องตอบติดลบ ต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนมาดูก่อนเหมือนเดิมว่ามันบวกมันลบหรือว่ามันคูณมันหาร ก็ดูที่ระหว่างตัวเลข อันนี้มันจะเป็นเครื่องหมายลบ ดังนั้นข้อนี้ตัวเลข 2 ตัวลบกันอยู่ ลบกันแล้วทำยังไง คิดเหมือนกับบวกเลย ถ้ามีเครื่องหมายด้านหน้าเป็นลบ ให้คิดว่าเป็นหนี้ แต่ถ้าไม่มีให้คิดว่ามีตังค์ อันนี้ก็จะเป็นหนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนี้เหมือนกัน เพราะว่ามีเครื่องหมายลบตัวนี้ แล้วหนี้กับหนี้นักเรียนเอามาทำอะไร นักเรียนก็เอามาลบกัน 10.1 ไม่ใช่เอามาลบกันสิ หนี้กับหนี้มันเป็นประเภทเดียวกัน เวลาผลรวมนักเรียนจะได้ตัวเลขที่มากขึ้น ดังนั้นเอาเลข2ตัวเลขนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็น 10.2 ซึ่งมันเป็นหนี้ทั้งคู่เลย ดังนั้นคำตอบนักเรียนก็ต้องมีติดลบด้านหน้าด้วย ก็จะได้ข้อขอไข่ ต่อกันที่ข้อที่ 5 นะคะ ข้อนี้ตัวเลข2ตัวนี้เอามาคูณกัน คู่ออกแค่เลขประมาณ2ตัว บวกลบคูณหารนะไม่ได้ออกอะไรมาก อันนี้คูณกันก็ นักเรียนก็เอามาคูณเลย แต่ว่าหลักการคูณทศนิยมใช้เหมือนตอนที่นักเรียนเรียนประถม คือเอาตัวเลขออก เอาจุดออก แล้วก็มันจะเหลือแค่ตัวเลขก็จะได้เป็น 34 คูณกับ 2 ได้ 68 เอาจุดออกคืออะไรจากที่ 0.2 นะนักเรียน หนูจะบอกว่าเอาจุดออกเฉยๆมันเหลือ 02 นะครู มันก็ใช่ แต่ว่าเลข0ด้านหน้ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไร นักเรียนก็เอาออก ก็จะได้เป็น 34 คูณ 2 ได้เป็น 68 ทีนี้มาดูหลักทศนิยม อันนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง อันนี้ก็ 1 ตำแหน่ง เวลาคูณกันให้นักเรียนเอาตำแหน่งมารวมกัน 1 บวก 1 ได้เป็น 2 แสดงว่าคำตอบของนักเรียนจะต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็มีเลขแล้ว 2 ตัว ดังนั้นสามารถใส่จุดได้เลย เพราะทศนิยม 2 ตำแหน่ง คือทศนิยมที่มีตัวเลขหลังจุด 2 ตัว ก็จะได้เป็น 0.68 และทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะตอบ นักเรียนจะต้องมาดูด้วยว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายอะไร อันนี้เป็นลบ ส่วนอันนี้เป็นบวก ก็ไม่มีติดลบด้านหน้าก็เรียกว่าบวกเนาะ ลบคูณบวกมันจะได้เป็นลบ ดังนั้นข้อนี้จะตอบไม่ใช่ 0.68 แต่ลบ 0.68